Tuk breezy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ค่ะวันนี้ เราจะมาแนะนำ การชงน้ำฮิวบอยอีกสูตรหนึ่งนะคะ ต่อไปนี้ก็จะมีหลายสูตรแล้วแต่เพื่อนๆนะคะสูตรนี้ก็จะยังเป็น นมเย็นสูตรหวานนะคะค่ะนมเย็นหรือที่เราเรียกกันอีกทีนึงนะคะที่ เรียกนมชมพูนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาค่ะตัวพี่เลือกใช้น้ำฮิวบอยนะคะ ที่ 45 ml ค่ะนะคะแล้วก็ตวง น้ำฮิวบอยเลยนะคะที่ 45 ml ค่ะใส่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะ สูตรนี้จะ เพิ่มความมันนะคะ เราจะใช้ความมันโดยการใช้ ครีมเทียมนะคะมาช่วยนะคะค่ะ อันนี้เมื่อเราใส่น้ำฮิวบอยที่ 45 ml แล้วนะคะตามด้วยน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนที่ 120 ml ค่ะ แล้วเราจะ มาเพิ่มความมันด้วย ครีมเทียมนะคะครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะค่ะนี่นะคะ ใส่ลงเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ค่ะเนื่องด้วยสูตรนี้เป็นสูตรหวานนะคะ สูตรหวานเราก็จะเพิ่มนมข้นนั่นเองนะคะที่ 20 ml ค่ะ หากไม่หวานนะคะก็คือจะตัดนมข้นหวานออกเลยนะคะ ค่ะแต่สูตรนี้เป็นสูตร นมเย็นหวานนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ได้แล้วนะคะนมเย็นแล้วค่ะที่เหลือก็ นำน้ำแข็งมาเลยค่ะ น้ำแข็ง ให้เต็มแก้วนะคะเมื่อ ได้น้ำแข็งมาแล้วนะคะสูตรนี้เป็นสูตรแก้ว 22 ออนนะคะ ค่ะ เรานำ นมเย็นหรือนมชมพูที่เราชงนะคะเทใส่แก้วเลยค่ะ เราจะตามด้วยนมจืดนะคะนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะตัวพี่ซี่เรียกใช้นมจืดคาร์เนชั่นนะคะ ที่ 45 ml หรือ 40 ml ได้นะคะเทราดลงเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะปิดฝาค่ะพร้อมเสิร์ฟพร้อมขายได้เลยนะคะ ค่ะหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะค่ะสูตรนี้ก็เป็นสูตรหวานนะคะ หาก ลูกค้าชอบหวานเราก็สามารถทำสูตรนี้ขายให้กับลูกค้าได้เลยนะคะ ค่ะฝากกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้า Tuk breezyจะมาแนะนำ สูตรนมเย็นที่ไม่หวานนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ ขอบคุณค่ะและสวัสดีเพื่อนๆนะคะบ๊ายบายค่ะ